สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอกก็นำกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายหนังจระเข้งานแฟชั่นมาอัปเดต ให้พี่ๆได้ชมกันหลายรุ่นเลยนะคะ แต่ละรุ่นเป็นงานแฟชั่นสวยหรูโดดเด่น รับรองว่าเวลาพี่ๆใช้งานนะคะ สวยหรูอลังการไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะคะ แล้วงานแต่ละตัวกว่าจะผลิตเสร็จก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอยนานมาก และที่สำคัญนะคะ ราคาจากน้องเอกก็เป็นราคาที่ถูกมากๆด้วยเริ่มต้นที่ตัวแรกเลยนะคะ เป็นกระเป๋าสะพายนะคะ หัวกะโหลกสีพิเศษสี rose gold พี่ๆคะตัวนี้เป็นงานแฟชั่นที่ แทบจะทุกแบรนด์เนี่ยต้องผลิตเลยเพราะว่าดีไซน์ตัวนี้เป็นดีไซน์ที่น้องลิซ่าเนี่ย ใช้งานบ่อยนะคะ แทบจะทุกแบรนด์เนี่ยก็จะผลิตทรวดทรงคล้ายๆ แบบนี้ออกมาค่อนข้างเยอะ เป็นรุ่นยอดนิยมของสาวๆทั่วโลกเลยทรงแบบนี้ทุกแบรนด์จะผลิตหมดเลยนะคะ พี่ๆขาทรงใกล้เคียงกันแบบนี้ ซึ่งรุ่นนี้เวลาสะพายขึ้นไหล่นะคะ หรือว่าจะใช้งานเป็นกระเป๋าถือนะคะ พี่ๆขาหรือว่าจะใช้งานเป็นคล้องแขนนะคะ หรือขึ้นไหล่อย่างเงี้ยคือต้องบอกเลยว่ามันสวยมากๆ มันเป็นกระเป๋ารุ่นที่ เข้ากับสรีระร่างกายของสตรีได้อย่างสวยงามมากๆนะคะ พี่ๆค่ะขอย้ำทีเลยนะ กระเป๋ารุ่นนี้กระเป๋าดีไซน์ตัวนี้ได้รับการตอบรับที่ดีจากสาวๆทั่วโลก เพราะว่ามันเป็นทรงที่เข้ากับสรีระร่างกายของสุภาพสตรีได้สวยมากๆ ตัวนี้คือสะพายขึ้นไหล่ก็สวยพี่ๆคะคล้องแขนระดับนี้ก็สวย ถือระดับนี้ก็สวย ถือปล่อยแบบนี้ก็สวย ใบนี้เป็นหัวกะโหลกจระเข้สี rose gold นะคะ เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคา ใบนี้ขนาดความกว้างอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ พี่ๆคะกว้าง 10 นิ้วสูง 5.5 นิ้วหนา 2.5 นิ้วนะคะ เป็นสีพิเศษ งานคัดเกรดงานพรีเมียม ราคาอยู่ที่ 5,800 บาทเท่านั้น จริงๆแล้วงานตัวนี้พี่ๆถ้าเป็นวัตถุดิบแบบนี้นะคะ เป็นงานเกรดเดียวกันเนี่ยราคาในไทยอย่างน้อยต้องมี 30,000 บาท ที่ต่างประเทศนี้ไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทอย่างแน่นอน ราคาพิเศษจากน้องเอกอยู่ที่ 5,800 บาท เป็นงานที่เข้ามาใหม่ล่าสุด พี่ๆค่ะ เป็นดีไซน์แฟชั่น ยอดนิยมมาทุกรอบหมดทุกรอบมาทุกสีหมดทุกสี แล้วตัวนี้เป็นสีพิเศษด้วยนะคะ งานตัวนี้จะเป็นจระเข้สายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยาม งานที่คัดมาให้พี่ๆค่ะเป็นงานพรีเมียมไม่มีรอยแผลลึกไม่มีรอยแผลยาวนะคะ เวลาใช้งานจริงพี่ๆจะต้องค่อยๆเลาะตัวหุ้มอะไหล่ตัวนี้ด้วยนะ เวลาใช้งานนะพี่ๆรุ่นนี้มันจะมีสายสะพายยาวให้ เวลาใช้สายยาวไม่ต้องเอาสายสั้นออกนะคะ เป็นอ c เซสซอรี่ของเขานะคะ หมุนให้ดูความสวยค่ะสำหรับสี rose gold เข้ามาใหม่ โอ้โห พี่ๆค่ะ ลำตัวด้านหลังกระดูกสวยมากเลยนะคะ ไม่มีแผลเลยเป็นหนังพรีเมียมหนังสวยสุดๆ สวยมากๆ ผิวสวยและสีสวยสะดุดตาสีพิเศษนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี rose gold นะคะ เดี๋ยวน้องเอ๋เปิดให้ดูด้านในอะไหล่เป็นสีทองนะคะ สวยมากพี่ๆค่ะ เป็นรุ่นที่แบบ ใส่กระเป๋าตังยาวได้ ดีไซน์สวยแฟชั่นนะคะ สวดทรงสวยซับในผลิตจากหนังวัวแท้ ใช้งานดีใส่กระเป๋าตังยาวได้นะคะ ใส่เข้าของเครื่องใช้ของคุณผู้หญิงได้สบายเลย สวยมากพี่ๆค่ะรุ่นนี้เนี่ยน้องเอ๋มี2สีนะ เอาไว้ด้านหน้าค่ะ น้องเอ๋มี2สีนะคะ พี่ๆค่ะมีสีแดงนะคะ แล้วก็สี rose gold นะคะ เวลาใช้งานแบบใส่สายสะพายยาวพี่ๆไม่ต้องถอดสายสั้นออกเลยนะคะ เพราะว่าตัวสายสั้นเนี่ยจะเป็นแบบเครื่องประดับเป็น accessory นะคะ แล้วตัวสายยาวก็จะเป็นสายหนังจระเข้ปรับระดับได้ ซึ่งต้นทุนในการผลิตตัวสายสะพายก็สูงมาก ใช้งานแบบใส่สายสะพายยาวก็สวยมากพี่ๆค่ะ เห็นไหม สวย <laughs> สวยมาก สีแดงก็สวยมาก เข้ามาใหม่ล่าสุดสำหรับสีแดงนะคะ พี่ๆขาตัวนี้ก็ขนาดเท่ากันเลย ใบนี้นะคะ ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 10 นิ้ว สูง 5.5 นิ้ว หนา 2.5 นิ้ว สีแดงสวยฉ่ำเป็นแดงเข้มนะคะ 5,500 บาทเท่านั้น ถือว่าถูกมาก เพราะว่าผลิตจากบริเวณหัวกะโหลกบริเวณที่ มีราคาสูงและ 1 ตัวทำได้แค่ 1 ใบเท่านั้นนะคะ วางกลางลำตัวเป๊ะ center ดีมากนะคะ หนังแต่ละจุดแต่ละจุดไม่มีแผลลึกไม่มีแผลยาวนะคะ สีสวยสีฉ่ำสุดๆ ด้านหลังนะคะ ว้าว ทุกคนคะ โอ้ยพี่ๆขาดูสิ พี่ๆดูหนังสิ พี่ๆเห็นหนังไหมคะ กระดูกเรียงตัวสวย สีฉ่ำมีความเงางาม ไม่มีแผลลึก ไม่มีแผลยาว น้องเอ๋ต้องเน้นต้องย้ำเพราะว่าจระเข้เนี่ย ถ้ามี100ตัวก็ไม่ใช่ว่าจะผลิตแบบนี้ได้ทั้ง100ใบนะคะ บางตัวมีแผลเนี่ยเขาอาจจะต้องเอาไปทำรุ่นอื่นนะคะ สมมุติตรงนี้มีแผลใช่ไหมคะเขาก็จะหลบไม่เอาตรงนี้วาดบริเวณที่สวยคัดไปทำเป็นกระเป๋าสตางค์เล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่ๆขาแต่ถ้าจะได้เต็มแผ่นเต็มผืน สวยๆแบบเนี้ยถึงจะลงกระเป๋ารุ่นนี้ได้นะคะ สวยงามมากพี่ๆดูก้นกระเป๋าสิ ตรงบริเวณก้นกระเป๋าก็จะเป็นบริเวณกระดูกกลางหางนะคะ ตัวสายสะพายยาวเป็นสายหนังจระเข้นะ ปรับระดับได้เลยเฉพาะค่าสายสะพายก็คุ้มแล้วค่ะพี่ๆค่ะสายนาฬิกาขึ้นห้างเส้นหนึ่งก็ประมาณ 6-8,000 บาทนะคะ แค่สายนาฬิกาตัวนี้สายสะพายยาวปรับระดับโอ้โหใช้หนังแบบเยอะมากนะคะ แล้วก็ด้านในว้าวสวยงามมากๆเลยค่ะ งานตัดเย็บด้านในก็คือเนียบมากเลยนะคะ พี่ๆขาพี่ๆดูด้านในได้เลยซับในผลิตจากหนังวัวแท้นะ นี่คือรุ่นที่1นะคะ เราจะไปต่อกันที่รุ่นที่2ว้าว สีดำ KL 10 นิ้วสีดำเข้ามาใหม่นะคะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์สยาม นะคะสายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยามสำหรับ KLR น้องเอ๋ถือให้ดู2สีพร้อมกันเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมของสาวๆทั่วโลกตัวนี้เป็นงานคุณภาพหลักล้านนะคะขนาดตัวไซส์เล็กกว่านี้พี่ๆราคาฟาดก็ไป2.8 ล้านแล้วนะตัวไซส์เล็กเนี่ยใส่มือถือไซส์ใหญ่ยังไม่ได้เลยมีไว้เพื่ออวดเพื่อโชว์นะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยพี่ๆขาเป็นกระเป๋าที่มีไว้เพื่ออวดแล้วก็เพื่อโชว์แต่ว่าไซส์เนี่ยเป็นไซส์10 นิ้วก็สามารถใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะถือสวยมากสะพายสวยมากพี่ๆขาดู สวยจริงๆนะพี่ๆดูสิสวยเงางามมากสำหรับสีดำสะพายออกมาคือหรูหราอลังการสุดๆผลิตจากหนังจระเข้แท้ให้แล้วที่สำคัญราคาจากเหคือถูกตาแตกเลยอ่ะเรามาดูที่สีแดงกันก่อนนะคะ KL หัวกะโหลกสีแดงสำหรับใบนี้นะคะพี่ๆขาขนาดความกว้างจะอยู่ที่10 นิ้วสูง8 นิ้วหนา4 นิ้วราคาอยู่ที่ใบละ 7,500 บาทงานเกรด A งานพรีเมียมจระเข้คัดสวยพิเศษไม่มีแผลลึกไม่มีแผลยาวงานคุณภาพงานฟอกดีงานสีสวยนะคะจระเข้คัดเกรดสุดๆงานตัดเย็บพี่ๆโซ่ทรงองค์เอวต้องบอกเลยว่าสวดทรงของเขาไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวากรรมวิธีในการผลิตพิถีพิถันทุกขั้นตอนไม่มีเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาผลิตจากช่างที่มีประสบการณ์นะคะกระเป๋าถึงออกมาได้สวดทรงสวยขนาดนี้หมุนให้ดูค่ะว้าว โอ้ยด้านหลังคือแบบ กระดูกสวยไม่ไหวพี่ๆขาสวยงามมากๆเลยบริเวณก้นกระเป๋านะคะด้านหน้า เดี๋ยวน้องเอ๋เปิดให้ดูด้านไหนอ่ะเปิดรอพี่ไว้เลยมาต่อกันที่สีต่อไปค่ะสีดำ สีดำ เป็นสีที่สาวๆควรมีทุกท่านเลยเพราะว่ามันมีโอกาสได้ใช้บ่อยโอกาสได้ใช้บ่อยแล้วสีดำเป็นสีที่ เข้าได้กับเสื้อผ้าทุกสีเสื้อผ้าทุกแบบจริงๆและน้องเอ๋ใส่ชุดสีฟ้าแล้วถือกระเป๋าสีดำ ก็คือเข้ากันมากทุกคนค่ะสวยมากสวยเตะตามาก 7,500 บาทไม่แพงเพราะว่าเมื่อก่อนรุ่นนี้น้องเอ๋ขายอยู่ 15,900 บาทนะคะพี่ๆค่ะแต่ราคาค่าตัวน้องเนี่ยดีไซน์ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาหลักล้านหลายล้านบาทเพราะว่าไซส์เล็กๆเตี้ยๆน้อยๆเนี่ยก็ฟาดเข้าไป2.8 ล้านแล้วถ้าเป็นไซส์เนี้ย โอ้ณเวลานี้ฟาดไปหลายล้านเลยค่ะพี่ๆค่ะแต่ว่าน้องเอ๋นำจระเข้แท้มาผลิตให้กับพี่ๆนะ งานคัดพิเศษงานสวยพิเศษนะคะงานฟอกดีงานสีสวยนะคะ 7,500 บาทเป็นราคาที่ถูกตาแตกจริงๆ เป็นราคาที่ถูกมากๆแล้วของไม่ได้มีตลอดไม่ได้มีบ่อยและทุกครั้งที่มาคือของหมดตลอดนะคะพี่ๆขามันเป็นงานยอดนิยมซึ่งสาวๆก็เฝ้ารอคอยกันเลยเพราะมันคุ้ม ถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากคุ้มที่สุดเพราะว่างานเป๊ะปังอลังการเวอร์ โอ้โหลูกค้าน้องเอ๋รับกระเป๋าจากร้านน้องเอ๋ไปแต่ละท่านคือประทับใจมากพี่ๆค่ะเพราะว่ากระเป๋าสวยทำให้พี่ๆโดดเด่น ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทมาได้เลยนะคะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทาง หรือว่าโอนเงินพี่ๆสามารถแจ้งได้เลยนะคะ พี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยมาดูข้างในกันนะคะสำหรับรุ่นนี้ซับในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด A พี่ๆค่ะด้านในคือสวยฉ่ำมากดู โอ้โห มีช่องซิปด้านข้างนะคะ น้องเอ๋เปิดให้ดูสำหรับรุ่นนี้ช่องซิปด้านข้างจะเป็นซับหนังด้วย 7,500 บาทสีแดงผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่ ผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่ หัวกะโหลกใหญ่สวยสเกลหนังพี่ๆไล่ดูเลยตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างอะไหล่ตัวหนาตัวดีตัวแพงอะไหล่เป็นตัวแพงนะคะ ตัวนี้รุ่นยอดนิยมเลยนะคะ พี่ๆค่ะ สีแดงเป็นอีกหนึ่งสีที่สวยโดดเด่นอลังการที่สุดเลยนะคะ ทีนี้ดูด้านในนะคะ พี่ๆค่ะด้านในสีดำ สวยมากทุกคนค่ะเนียบมาก งานตัดเย็บเฉพาะค่าซับในของน้องเอ๋นะคะ ยังแพงกว่ากระเป๋าทั่วไปเลยให้ตายเถอะ พี่ๆลองไปดูกระเป๋าราคา 30,000 40,000 หรือ 7-8,000 ทั่วๆไป จริงๆ เฉพาะวัตถุดิบในสู้ซับในน้องเอ๋ไม่ได้เลยนะ ของน้องเอ๋นี่คือใช้จระเข้ตัวใหญ่นะคะ ขายหลักพันบวกกำไรหลักร้อยนี่ มา 7 ปีเต็มแล้วนะคะ พี่ๆขาต้องบอกว่าช่วงหลังๆนี่บวกกำไรแค่หลักร้อยเท่านั้นช่วงแรกๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอเคเราบวกน้อยอยู่แล้ว แต่ตอนหลังเนี่ยน้องเอ๋บอกเลยว่าราคาที่น้องเอ๋ขายเนี่ยเป็นราคาส่งแล้วค่ะ พี่ๆขา ถ้า ไม่มีจำนวนน้องเอ๋อยู่ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าต้นทุนสูงมาก แต่ที่น้องเอ๋อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เพราะจำนวนนะคะ พี่ๆขาพอพี่ๆท่านไหนที่ได้ลองสั่งไปแล้วครั้งที่1จะต้องมีการสั่งซ้ำครั้งที่2 3 4เห็นตัวใหม่มาก็อยากได้เห็นตัวใหม่มาก็อยากได้เพราะว่าหนึ่งรอนานมาก แล้วสวยงานสวยทุกท่านที่รับกระเป๋าน้องเอ๋ไปถืออวดถือโชว์เนี่ยต้องบอกเลยว่าได้รับความประทับใจในเรื่องของความสวยโดดเด่นและหรูหราอลังการ ถึงที่สุด ต่อไปน้องเอ๋จะให้ชมไคแมนนะคะในคลิปนี้ก็จะเป็นงานแฟชั่นทั้งหมดเลยไคแมนตอนนี้เหลือแต่สีดำแล้วใช่ไหมเหลือแต่สีน้ำตาลแล้วนะคะสำหรับไคแมนนะคะมีแต่สีน้ำตาลอย่างเดียว ตัวนี้เป็นน้อง BK งานซิปบนจระเข้ฟอกนิ่มนะในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นงานแฟชั่นนะคะ มีทั้งสยามแล้วก็มีไคแมนนะเริ่มต้นกันที่ไซส์ใหญ่แต่ก่อนอื่นพี่ๆ2ตัวนี้ราคาไม่ต่างกันมาก เพราะว่ากรรมวิธีในการผลิตคือผลิตเหมือนกันทุกอย่างคือเอาง่ายๆว่า จริงๆแล้วอะ น้องเอ๋อะ ได้กำไรน้อยทั้งคู่ แต่ถ้ายิ่งเป็น ใบใหญ่ ยิ่งกำไรน้อยมาก ใบน้อยนี่ก็กำไรน้อยมาก เพราะว่าผลิตเหมือนกันทุกอย่าง คือต้นทุนใบน้อยไม่ได้น้อยกว่าใบใหญ่ เพราะฉะนั้นพี่ๆค่ะ เล็กก็สวยใหญ่ก็สวยขึ้นอยู่กับพี่ๆชอบแต่ให้พี่ๆรู้ไว้เลยนะคะ ว่ากรรมวิธีในการผลิตคือเหมือนกันทุกอย่าง ทุนไม่ต่างกันเลย ใบใหญ่ขนาดความกว้าง 12 นิ้วสูง 9.5 นิ้วหนา 5 นิ้ว ไซส์ใหญ่จะอยู่ที่ 5,800 บาท พี่ๆคะไซส์ใหญ่จะอยู่ที่ 5,800 บาท มีสีน้ำตาลอย่างเดียว ตัวนี้จะไม่มีสายสะพายยาวนะคะ ก้นกระเป๋าจะผลิตจากหนังวัว ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ทางต่างชาติ request ไว้ คือต้องการแบบต้นตำรับไม่เอาสายสะพาย รุ่นนี้ต้นตำรับไม่มีสายสะพายนะคะ เขาไม่ต้องการให้มีอะไหล่ด้านข้างนะพี่ๆนะBK ซิปบนนะคะไคแมนฟอกนิ่ม ใบนี้ 5,800 บาท 12 นิ้ว คือถูกมาก ถูกมากพี่ๆหาไม่ได้แต่ความหรูหราอลังการที่เราเห็นส่งให้กับพี่ๆ งานคุณภาพหลักล้านนะคะ งานความสวยที่น้องเอ๋ส่งให้กับพี่ๆเป็นงานคุณภาพหลักล้านที่ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ เวลาที่ถือออกมาแล้วสวยหรูโดดเด่นและอลังการ รุ่นนี้เวลาถือใช้งานถืออวดถือโชว์รับรองได้เลยว่าสวยหรูหรามากค่ะพี่ๆค่ะส่วนไซส์เล็กขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 10.5 นิ้ว ส่วนสูงอยู่ที่ 8.5 นิ้ว ความหนาด้านข้างจะอยู่ที่ 4.5 นิ้ว ใบนี้ราคาอยู่ที่ 5,500 บาท 5,500 บาท ไคแมนสีน้ำตาล ตอนนี้มีแต่สีน้ำตาลอย่างเดียว นะคะ ว้าวพี่ๆค่ะหาไม่ได้แล้วนะสวยขนาดนี้ราคาแบบนี้หัวกะโหลกสวยขนาดนี้ตัวนี้แอฟริกานำเข้านะคะข้ามน้ำข้ามทะเลมาคือในประเทศไทยเนี่ยสายพันธุ์นี้มีน้อยมาก เพราะว่ามันไม่ใช่สายพันธุ์ที่เป็นของบ้านเรานะคะ และอาจจะไม่มีการนำเข้าใหม่แล้วนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆถึงเห็นแค่สีดำและสีน้ำตาล ถ้าเข้าใหม่ไม่มีทางได้ราคานี้อย่างแน่นอนนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วนะคะ 5,500 บาทสีน้ำตาลนะคะพี่ๆค่ะ ชอบตัวไหนในคลิปวิดีโอนี้ทักมาได้เลยน้องเอ๋ยังมีของแถมให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิม ของแถมช่วงนี้เป็นพวงกุญแจนะคะ ของแถมเนี่ยเป็นของแท้ทุกชิ้นทำยากทุกชิ้นราคาสูงทุกชิ้นจะมีสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ซึ่งพี่ๆสามารถระบุได้ไหมระบุได้ถามได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีบางช่วงจังหวะที่น้องเอ๋ไม่มีน้องเอ๋ขออนุญาตแถมอัตโนมัตินะคะพี่ๆค่ะเพราะว่ามันเป็นหนังแท้มันทำยากทุกตัวเลยนะคะ ชอบตัวไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกนะคะ ฝากติดตามช่องของน้องเอ๋ด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือว่าทางช่องทาง YouTube น้องเอ๋ก็จะอัปเดตสินค้าสวยๆให้ชมเกือบทุกวันเลยนะคะพี่ก็จะได้รับชมกระเป๋าสวยๆรับรองว่าเข้ามาแล้วจะเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ